เจ้าเมืองแสนโฉด ณ ดินแดนแห่งหนึ่ง มีเจ้าเมืองแสนโฉดชั่ว ปกครองอยู่ วันหนึ่งเจ้าเมืองชั่ว ได้พบเห็นสตรีผู้งดงาม มันใคร่อยากจะได้เธอมาเป็นนางบำเรอกาม สามีของหล่อนได้มาคุกเข่าอ้อนวอนเจ้าเมือง อย่าได้เอาตัวเมียข้าไปเลยท่าน เมียของข้านางกำลังตั้งครรภ์อ่อนๆอยู่ สามีกล่าวอ้อนวอนอย่างน่าเวทนา แต่ไอ้เจ้าเมืองโฉดก็หาได้สนใจไม่ มันจับตัวเมียสาวของเขาไป หญิงสาวกรีดร้องอย่างหวาดกลัว สามีหนุ่มก็พยายามจะไปช่วยเมีย แต่ก็โดนพวกทหารเลวจับตัวไว้ สามีกลับไปแขวนคอตัวเอง เขาสิ้นใจอยู่ภายในบ้านหลังน้อย เจ้าเมืองชั่ว หมายจะย่ำยีหญิงสาว มันเดินย่างสามขุมเข้าไปหาหล่อน เธอหวาดกลัวมาก ทันใดนั้นเอง สามีผีของหล่อนก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมา ผีหนุ่มเข้าไปขัดขวางไอ้เฒ่าเจ้าเมือง ไม่ให้ทำร้ายเมียของเขา ผีสามีใช้พลังบังคับ ให้เจ้าเมืองชั่วบีบคอตัวเอง มันสิ้นใจตายอย่างอนาถ สามีผีกอดภรรยาสาวของเขาด้วยความรัก หญิงสาวกลับไปที่บ้าน และคลอดลูกในเวลาต่อมา ข้าจะเลี้ยงดูลูกให้ดี ให้สมกับที่ท่านพี่ได้เสียสละชีวิต เพื่อข้ากับลูก เธอกล่าว ก่อนที่จะจูบลูกอย่างอ่อนโยน